เหมือนจะใช่เครื่องนะครับ ATR 72 นะครับ ของสายการบินกานต์แอร์ การนิธิแอวิเอชั่นนะครับ จะร่อนลงที่สนามบินแม่ฮ่องสอนนะครับ ผมอยู่ที่ยอดดอยกองมูครับผม
Ah, tu l'as vu?
ได้ยินเสียงแว่วๆนะครับ จากด้านนู้นนะครับ มาแล้วครับ ร่อนลงแล้วครับ ร่อนลงแล้วเดี๋ยวผมไปโฟกัสที่หัวรันเวย์ครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ฮะ กำลังร่อนลงแล้วครับ เครื่อง ATR 72 ของกานต์แอร์นะครับ ร่อนลงจอดที่สนามบินแม่ฮ่องสอนนะฮะ
Ouais.
ด้านนู้นคืออาคารสนามบินแม่ฮ่องสอนครับผม ซูมเข้าไปใกล้ครับ เสียงดังมากครับเนี่ย
Ouais.
จากนั้นเครื่องจะไปกลับลำที่สุดปลายรันเวย์นะครับ แล้วก็วกมาจอดที่หลุมจอดตรงหน้าอาคารเทอร์มินอลผู้โดยสารนะครับ เป็นเครื่องแบบ ATR 72 นะครับ ประมาณ หกสิบ กว่าที่นั่ง เพิ่งเอามาบินได้ประมาณอาทิตย์เดียวครับ เพิ่งเริ่มนะครับเดือนธันวานี้เอง แต่เดิมใช้เครื่องยนต์เดี่ยวนะครับ เป็นเครื่องบินเล็กเครื่องยนต์เดี่ยว
Mm.
อันนี้เป็นไฟลท์เชียงใหม่มาแม่ฮ่องสอนครับผม
Ah ben, tu vois?
นะครับ เครื่องกำลัง กลับลำละ
Oui, oui. Il a un drapeau derrière la, la mopette.
นะครับครับ เครื่องก็เข้ามาที่ตัวอาคารนะครับ
On va aller à l'autre loin. On va chercher ça, puis on va se voir. Et tu veux manger là?
อืม
Bye bye.
มันแบบคืนมันเปิดงาน